สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรี EP นี้ EP ที่เท่าไหร่ไม่มั่นใจแต่ที่นับเป็น EP เนี่ยก็เกือบร้อย 10 อันดับราคาพระที่พบเจอได้บ่อยที่สุด 10 อันดับราคาพระที่หลายคนไม่ทราบว่ามีราคา 10 อันดับพระหลักพัน 10 อันดับพระหลักหมื่นต้นที่พบเจอได้จริงคอนเซ็ปต์ของเราจะต้องเป็นพระที่พบเจอได้จริงทุกชนชั้นทุกวัยวุฒิไม่ว่าจะทำอาชีพพ่อค้าแม่ค้าผู้พิพากษาอัยการป้าขายส้มตำคนเก็บของเก่าพระประเภทนี้สามารถมีอยู่ได้ทุกบ้าน 10 อันดับพระที่หลายคนไม่รู้แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นพระที่หลายคนรู้แต่ก็ไม่รู้ราคาถือว่าเป็นการอัปเดตราคาณปัจจุบันด้วยนะครับผมว่าแต่ละรุ่นแต่ละองค์เนี่ยเล่นกันเท่าไหร่พระบางอย่างเนี่ยแพงจริงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนจะมีบางอย่างดังจริงทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วจึงไม่ใช่สาระประโยชน์อะไรพระประเภทที่แพงๆแบบนั้นเนี่ยหลายคนคิดว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้วพระที่คัดมาก็เป็นพระที่พบเจอได้จริงๆอิงจากสถิติที่เพื่อนๆนำมาขายเนี่ยเราทราบว่าพี่คนนี้ไม่รู้ราคาป้าคนนี้ไม่รู้น้องคนนี้ไม่ทราบนะครับผมว่าเป็นพระที่มีราคาเป็นพระที่คัดสรรจากการที่ผมไปพบเจอไปซื้อไปเหมาพระไม่ว่าจะเป็นหลักล้านหลักแสนเนี่ยพระประเภทนี้จะต้องเจออยู่บ่อยๆนะครับผมไปกันที่อันดับที่ 1 รูปหล่อหลวงปู่ทวดปี 30 รุ่นทูล9หลวงปู่ทวดเนี่ยหลายคนเนี่ยจะโฟกัสอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นเหรียญรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 ของอาจารย์ทิมแล้วก็เหรียญปี 30 ของอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเตารีดวัดช้างให้เป็นอะไรหลวงปู่ทวดเนี่ยมีหลากหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็ในปี0ฝ่าก็มีออกหลายวัดเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคาเห็นไหมกล่องเนี่ยเป็นผ้าปี 30 เป็นผ้าที่เหมือนไม่มีราคาไม่เล่นกันแต่ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเขามีวาระในการเล่นผ้าประเภทนี้เจ้าของไม่รู้เลยองค์นี้ผมได้มาจากน้องที่เมืองชนเนี่ยเอาผ้าที่บ้านมาเป็นผ้าแบบกล่ององค์ละ100 200เหรียญหลวงปู่ฮกพระใหม่ๆเลยไม่มีราคาเลยไฮไลท์เลยเนี่ยน้องคนนี้ไปขายมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เป็นพระที่เหลือจากเซียนเลือกมาพระประเภทนี้เซียนบางคนก็ไม่ทราบด้วยว่าเป็นพระที่เล่นหากันเพราะว่าเป็นพระใหม่ปี 30 แบบนี้รุ่นทุนเก้าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เล่นเป็นหมื่นประมาณสัก12,000 13,000เนี่ยขายได้เลยไม่ใช่หมายความว่าหลวงปู่ทวดเดี๋ยวเห็นแล้วเฮ้ยทึกทักโอ้โหปู่ทวดบ้านเราก็มีมันก็เล่นกันเขาเล่นเป็นวาระรุ่นนะบางทีปี 28 ก็เล่นกัน200นะปี 35 เล่นกัน150เล่นกัน400ปี 26ใต้ร่มเย็นเล่นกัน 1,800 เขาเล่นเป็นปีเป็นวาระในปีสร้างแบบนี้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับผมปี 30 แบบนี้ขายได้หมื่นฝ่านะอ่ะจดจำภาพจดจำราคานะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 2 แบบนี้เหรียญทูล9หลวงปู่แหวนมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยเพื่อนๆจำดีๆเหรียญเนี่ยจะคล้ายๆหลวงปู่ขาวนะรูปทรงเนี่ยจะคล้ายๆหลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวเนี่ยก็จะมีรุ่นหนึ่งที่เล่นแบบนี้หลวงปู่ขาวนี่เล่นกันแค่1,000 2,000นะครับผมแต่แบบนี้เล่นกัน 7-8 พันสวยมากสวยน้อยต่างกรรมต่างราคาเจ้าของเนี่ยก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันพระองค์นี้ใส่มาเป็นกระอับที่ว่าเป็นช่องช่องช่องเจ้าของเนี่ยมาจากพนัสนิคมไม่คิดว่าพระที่ตัวเองเนี่ยมีราคาหรือเปล่ากะว่าตั้งใจว่าจะขายให้ได้พระสัก 5,000 6,000 ที่จะต้องใช้จ่ายวันนั้นซื้อกันไป 40,000 บาทมีพระองค์นี้เล่นกัน 7-8 พันซื้อเข้าไป 8,000 เหรียญเนี่ยผมขายไป 11,000 เอาว่าราคานักเล่นเนี่ยก็ประมาณสัก 7-8 พันเพราะว่าบางทีราคาที่ผมขายเนี่ยบางทีผมมีลูกค้าผมสามารถขายได้ราคาวันในท้องตลาดถ้าเกิดไปอิงราคาผมเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆฟังแล้วไปซื้อก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้เพราะว่า มันเป็นราคาที่แพงนะครับผมราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงตามมาตรฐานแล้วกันก็สัก 7-8 พันจดจำภาพจดจำราคานะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 3 รู้สึกผมจะเคยไกลๆทำนำเสนอมาแล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นอีกหนึ่งพิมพ์เขาเรียกว่าพระคูสลอดพิมพ์ทรงนกเขาเล่นกันเป็นทางสายหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นลูกศิษย์เป็นเกี่ยวกับมวลสารผสมอะไรประมาณนี้ผมไม่มั่นใจพระคูสลอดเนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นพระเกหลวงพ่อปานคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้จริงๆนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หลวงพ่อปานเกนะเขาเรียกว่าพระคูสลอดมีแบบลงกุแล้วไม่ลงกุแต่ละพิมพ์ทรงเนี่ยก็จะมีผลต่อราคาแบบนี้เป็นพระพุทธพิมพ์ทรงนกเนี่ยสภาพค่อนข้างสวยสมบูรณ์เล่นเป็นหมื่นนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับผมแต่ว่าบางพิมพ์เนี่ยเล่นกัน 4,000 5,000 ก็มีนะเจ้าของเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามาจากไหนแต่รู้สึกว่าผมจะไปซื้อที่กรุงเทพเจ้าของคิดว่าเป็นพระเก๊มั้งคือบ้านเนี่ยมีทั้งเก๊ทั้งแท้ปนกันเลยเป็นบ้านครูเอ้ยเป็นบ้านอาจารย์หมอเป็นบ้านน่าจะเป็นบ้านอาจารย์หมอครับนึกออกแล้วอยู่ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่ปทุมนะครับผมบ้านนี้ก็จะมีทั้งเก๊ทั้งแท้ปนกันเลยเลือกซื้อมาวันนั้น 200,000 กว่าบาทแล้วก็มีพระองค์นี้เจ้าของไม่รู้จักด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นพระแล้วก็เป็นพระที่ว่ามรดกเนี่ยเก็บตกทอดกันมาก็คิดว่าพระปานเก๊เจ้าของเนี่ยพูดเองเลยนะบอกว่าวุฒิอันนี้ไม่ดีไม่ต้องดูหรอกผมบอกเฮ้ยพี่ไหนดูที่มันไม่ดียังไงเขาบอกว่ามันพ่อปานไม่แท้แบบนี้เขาเรียกว่าวัดคูสลอดจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ก็ประมาณสัก 15,000 20,000 แต่นะครับผมบางพิมพ์ก็เล่นกัน 20,000 กว่าบางพิมพ์ก็เล่นกันแค่ 4-5 พัน 6,000 7,000 มีหลายพิมพ์หลายฟอร์มต้องดูฟอร์มให้สวยด้วยพระประเภทนี้มีหักมีซ่อมบ่อยนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 4 พระกิ่งไพลีพินาพิมพ์บัวแหลมวัดบวรนิเวศปี 2495 เป็นรุ่นแรกแบบนี้ถือว่าเก๊ค่อนข้างเยอะถามว่าพบเจอได้บ่อยไหมก็ไม่ค่อยจะพบเจอได้บ่อยเท่าไหร่แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมวูดดี้ถึงเอามาเพราะว่าเป็นพระที่เวลาพบเจอแล้วเนี่ยบางคนไม่ทราบว่านี่คือรุ่นแรกเพราะว่าพระเนี่ยมีทำหลายปีมีปี 10 20 30 25 มีทำหลายปีพวกเราจะแยกกันไม่ออกเอาว่าถ้าเจออยู่ในบ้านเราเนี่ยสังเกตไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นรุ่นที่แพงนะครับผมถ้าถามว่าผมจะมาบอกว่ารุ่นแรกรุ่น2รุ่น3รุ่น4อะไรเนี่ยบางทีเราจะงงดูให้คุ้นอย่างเดียวแบบนี้เล่นเป็นแสนนะครับผม 100,000 บาทบวกลบแสน2แสน4 8 หมื่น 9 หมื่นแล้วแต่สภาพพระกิ่งวัดบวรรุ่นแรกจดจำภาพจดจำราคาไม่ได้พบเจอง่ายแต่พอพบเจอแล้วก็แยกรุ่นกันไม่เป็นงงว่าคิดว่าเป็นรุ่นใหม่บางทีก็ไม่ได้สนใจด้วยความที่เราชินเหมือนหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยก็มีหลายรุ่นหลายวาระนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 5เขาเรียกว่าเหรียญ12นาฬิกาเหรียญเที่ยงเพราะข้างหลังเนี่ยเห็นป่ะมี 12.00 หลวงปู่สิมถ้ำผาป่องเหรียญนี้พบเจอได้ง่ายไหมพบเจอได้ง่ายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองแดงถ้าเนื้อทองแดงเนี่ยเล่นไม่แพง800 900เล่นกันหลักร้อยกี่ร้อยจำไม่ได้แต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินเจ้าของเนี่ยมาจากลำปางขนพามาแต่ว่าไม่ได้ซื้อกันองค์เดียววันนั้นซื้อกันหลายองค์ซื้อกันเยอะซื้อกันเป็นแสนพระเนี่ยถามเจ้าของรู้ไหมคือรู้จักแต่ไม่รู้ว่ามีราคาเท่าไหร่บางคนเนี่ยพระบางอย่างเนี่ยรู้จักนะแต่ไม่รู้ว่าพระแบบนี้เล่นกันเท่าไหร่เพราะว่าพระเนื้อทองแดงเนี่ยเล่นกัน500บวกลบถ้าเนื้อเงินเนี่ยคนก็คิดว่าเอ้ยก็น่าจะเล่นกัน 2,000 แต่ไม่ใช่ครับเล่นกัน 7,000 8,000 บาทบวกลบอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ก็อย่างที่บอกว่าถูกแพงของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันจดจำภาพจดจำราคานะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 6 รูปเหมือนปั๊มหลวงปู่เคลือบเป็นกระไหลทองแบบนี้เหมือนพระใหม่ๆเลยเจ้าของมาจาก8ริ้ว องค์นี้จำได้แม่นไม่กี่วันนี้เองพระองค์นี้ซื้อไว้ก่อนทำคลิปประมาณสัก 4-5 วันเจ้าของมาจากแปดริ้วขี่มอเตอร์ไซค์มา2คนผัวเมียคือผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าใครจนใครรวยนะแต่มาเนี่ยแบบว่าน้องเนี่ยมาสภาพแบบไม่ใช่น้องอะรุ่นพี่ผมแล้วน่าจะอายุประมาณสัก 50-60 แล้วล่ะมีพระมาเนี่ยกะว่าขายให้ได้สักพันสองพันคือไม่มีตังค์ใช้คำนี้คือไม่มีตังค์กะว่าคือให้ได้สัก1,000 500อะไรก็ได้กะมาว่าขายไม่ได้ก็จะให้ผมช่วยซื้อแบบนี้เล่นหมื่นฝ่านะผมซื้อไปหมื่นถ้วนนะซื้อพระองค์นี้องค์เดียววันนั้นซื้อองค์เดียวเลยมีหมื่นถ้วนหอบพระมาสักถุงหนึ่งใส่ถุงร้อนมาแต่ว่าเป็นพระที่ไม่มีราคาแบบนี้เขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เก็บไว้สมัยที่เป็นยามเขาบอกว่าทำงานเคยเป็นยามอยู่แถวบางน้ำเปรี้ยวหรือแถวที่ไหนสมัยทำงานเป็นยามหมู่บ้านแล้วก็เขาให้ไว้ไม่ได้คิดว่ามีราคาแม้กระทั่งคนให้ก็ไม่ได้รู้จักว่าเป็นพระอะไรแบบนี้พบเจอได้ทุกชนชั้นจริงๆเป็นพระที่ถือว่าเล่นหากันแล้วหลายคนไม่รู้จักอาจจะไม่ได้พระดังระดับประเทศอะไรนะครับผมแต่ในสายที่เล่นกันเนี่ยก็เป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมจดจำภาพจดจำราคารูปเหมือนปั๊มหลวงปู่เคลือบแบบนี้ก็ประมาณ 10,000 บาทบวกลบนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 7 ค่อนข้างจะหายากระดับหนึ่งแต่สาระสำคัญเนี่ยคือเป็นพระที่คนไม่ค่อยรู้จักกับบ้านนี้ผมไปได้ที่สระบุรีเนี่ยบ้านนี้เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสนิทหลวงพ่อสนิทเนี่ยท่านมาเจิมบ้านให้เลยตอนที่ทำร้านค้าบ้านนี้ขายวัสดุก่อสร้างท่านนี้ได้ขายก่อนหน้าที่จะรู้จักผมเนี่ยขายพระหลวงพ่อสนิทไปเนี่ยเมื่อประมาณ 5 ปี 8 ปีที่แล้วเนี่ยขายไปหมดบ้านเลยคนที่มาซื้อไปเนี่ยก็ไม่ทราบว่าพระองค์นี้เป็นหลวงพ่อสนิทนะครับผมเขาเรียกว่าสมเด็จอรหังหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้ก็เล่นกันเลยหลายพันผมได้มาประมาณสักเกือบ100 องค์80กว่าองค์นะครับผมแต่ว่าก็จะมีแตกมีชำรุดมีอะไรเอาที่สวยๆที่ขายได้ผมได้มา40กว่าองค์ซื้อมาองค์ละ 4,500 ราคานักเล่นทั่วไปก็อยู่ประมาณสัก 4-5,000 บวกลบอย่างผมเนี่ยผมขายไป 7,000 8,000 บาทแต่ว่าไอ้ราคาที่ผมขายก็อย่างที่บอกไปว่าบางทีมันเป็นราคาที่ผมมีเครดิตขายกับลูกค้าขายอะไรมีความไว้เนื้อเชื่อใจมีการดูแลหลังการขายอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งแต่ราคาที่นักเล่นซื้อกันขายกันเนี่ยก็สัก 4-5,000 เราไม่ต้องไปไซส์ว่ามันต้องแพงเท่าไหร่ต้องถูกเท่าไหร่เอาแค่ว่าให้เรารู้เป็นประดับความรู้ว่ามันพอประมาณเท่าไหร่พระแบบนี้หลายคนไม่รู้จักแม้กระทั่งเจ้าของเองก็ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อสนิทผมบอกว่าเฮ้ยเป็นหลวงพ่อสนิทเขาเลยอ๋อเลยว่าอ๋อเพราะว่ารุ่นแม่เขาเนี่ยหลวงพ่อสนิทเนี่ยมาฉันเพลที่บ้านเนี่ยบ่อยมากแล้วก็มาเจิมที่ร้านให้ด้วยนะครับผมคนที่ซื้อไปสมัยนั้นก็เอาไปหมดเลยแล้วก็ไม่ได้เอาพระถุงนี้ไปเพราะไม่รู้ว่านี่คือหลวงพ่อสนิทเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาเก็บพระหลากหลายเขาไม่ได้เก็บว่าหลวงพ่อสนิทอย่างเดียวเจ้าของก็ไม่ได้คิดว่ามีราคาเจ้าของก็คิดว่าเฮ้ยพระมันเก็บไว้ขายได้ขนาดนี้เลยเหรอผมถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยคนไม่รู้คือคนไม่รู้จริงๆไปกันต่อที่อันดับที่ 8 ขุนแผนลงกุหลวงปู่ทิมหนึ่งในตระกูลพระประจำวันแต่อันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ค่อนข้างจะนิยมในบรรดาพระพิมพ์ลงกุทั้งหมดแบบนี้หลายคนเนี่ยข้างหลังในเขียนหลวงปู่ทิมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ติดชัดไม่ชัดบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตอาจจะคิดว่าเป็นพระอะไรก็ไม่รู้พระประเภทนี้ก็พบเจอได้บ่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าถี่ถึงขนาดวันต่อวันและหลายคนไม่ทราบราคาน้องคนนี้ผมจำไม่ได้ไม่ใช่น้องเป็นคนทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับอยู่แถวอาอุดมถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่มั่นใจนะครับผมสามีเขาเล่นพระเช่าพระไว้มีทั้งพระเลี่ยมทองพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตัวสามีเนี่ยเสียไปแล้วแล้วก็เขาก็ขนพระมาเนี่ยให้ผมมาเลือกดูว่า อันไหนที่มีราคาเนี่ยวูดดี้เลือกไปบ้านเนี้ยซื้อไปเป็นล้านนะครับผมตอนมาเนี่ยพระองค์นี้มีเลี่ยมทองมาพระอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 15,000 20,000 บาทบวกลบแต่มีเลี่ยมทองเนี่ยผมประเมินซื้อไป 45,000 เพราะว่าทองเนี่ยอย่างหนาเลยพระหลายอย่างแต่ซื้อกันเป็นล้านสาระเนี่ยคือพระเนี่ยบางทีมันพบเจอได้ทุกบ้านนะพระรุ่นนี้จะมีข้างหลังเนี่ยจะชอบระเบิดเพราะว่าเป็นโลงกุจะมีลอกล่อนออกมามั่งก็จะมีผลต่อราคาแบบนี้ก็ถือว่าสวยหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักนะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เล่นกันเท่าไหร่จดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่าพระคุณแผนหลวงปู่ทิมลงกุแบบนี้ก็ประมาณสัก 15,000 20,000 บาทบวกลบนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 9 เหรียญหลวงปู่ชอบเป็นเหรียญขนาดใหญ่ปี 14 เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้อย่างหนึ่งเหรียญรุ่นนี้จะมีปี 15 ด้วยถ้า 15 เนี่ยจะครบ100 ปีหรืออะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจ 15 กลับแพงกว่าปี 14 14 จะเขียนว่ารุ่นพิเศษไม่แพงเล่นกันแค่ประมาณสัก 5,000 บาทบวกลบสวยๆนะครับผมแบบนี้เหรียญเนี่ยขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 ประมาณสัก2เหรียญ10เนี่ยรวมกันนะครับผม บ้านนี้ผมไปได้ที่สมุทรปราการก็ไม่นานนี้เองซื้อพระกันมา 30,000 บาทมันก็อาจจะไม่ได้แพงมากแต่ก็ไม่ได้มีพระอะไรมีพระแบบ 3,000 2,000 เจ้าของก็ว้าวแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าพระมันจะขายได้สัก 20,000 หรือหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมวันนั้นซื้อกัน 30,000 เลือกมานะไม่ได้เหมามานะเฉพาะเลือกมา 7,000 5,000 2,000 เนี่ยเลือกกันได้ 30,000 บาทเจ้าของทำอาชีพอะไรผมไม่ได้ถามนะครับแต่ว่าจำได้ว่าเขา happy นะแล้วก็ดีใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่าพระตัวเองจะขายได้ขนาดนี้นะครับผมรู้สึกทำงานโรงงานมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ซื้อสมุทรปราการไปมืดแล้ววันนั้นไปปิดออฟฟิศ5 โมงแล้วก็ไปซื้อเพื่อนๆจดจำภาพจดจำราคา 5,000 บาทบวกลบถ้าปี 15 จะแพงกว่าแต่ปี 14 บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันถูกกว่าก็ผมก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าถูกกว่าปี 15 เขาเล่นกันมาแบบนี้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 10 เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเขาเรียกรุ่นอะไรด้วยความสัตย์จริงคือจำไม่ได้พระองค์นี้รู้สึกมาขายที่ร้านเนี่ยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเคสไหนยังไงนะครับผมแต่ก็เลือกกันเจ้าของก็ไม่ทราบราคาเหมือนเดิมคือรู้จักแต่ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่คิดว่าเล่นกัน 400,000 หรือเปล่าเล่นกัน 2,000 หรือเปล่าเล่นกัน800 หรือเปล่าเอาว่า 3-4 พันเนี่ยซื้อกันง่ายขายกันคล่องเป็นพระที่พบเจอได้ง่ายหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ยเล่นกันหลายรุ่นเอาว่าขายได้แทบทุกรุ่นนะแต่ถูกแพงเนี่ยก็จะต่างกรรมต่างวาระต่างรุ่นต่างความนิยมกันไปจดจำภาพจดจำราคาเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือประมาณ 3-4 พันแล้วกันเหรียญนี้ผมขายได้ 6,000 กว่าแต่ว่าเป็นลูกศิษย์ที่ซื้อไปเอาว่า 3-4 พันเนี่ยซื้อกันง่ายขายกันคล่องเป็นราคาที่ผมรับซื้อเป็นราคาที่ซื้อขายกันทั่วไปนะครับผมบางครั้งเนี่ยบอกแพงไปเนี่ยก็กลัวเพื่อนๆจะไปเช่าเขาแพง หรือเวลาจะขายเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยวูดดี้บอกว่า 7,000 จะไปขายก็ 7,000 คนเขาก็ไม่ซื้อก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้ผมเลยเอาราคาที่มันซื้อกันได้ขายกันได้ไม่ว่าจะทุกชนชั้นเซียนเล็กเซียนใหญ่เนี่ยพระราคาที่ผมพูดเนี่ยเป็นราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงเป็นราคาที่บวกลบให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามผมอยู่หรือเพิ่งรู้จักกัน EP นี้ก็ตามแต่นะครับความรู้พวกนี้เป็นความรู้ติดตัวรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามผมไม่ได้มีแค่ EP นี้ถ้าเพื่อนอยากจะหาความรู้เพิ่มเนี่ยเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมเนี่ยทำไว้เป็น100 EP 100 บวก EP นะครับผมเกี่ยวกับ10อันดับราคาพระผมพยายามจะอัปเดตมาตลอดแต่ว่าบางครั้งเนี่ยงานของผมที่ยุ่งที่รับลูกค้าที่พบเจอในแต่ละวันเนี่ยบางครั้งก็ค่อยมีเวลาแต่ก็พยายามจะหาเวลาสักส่วนหนึ่ง15 นาที 20 นาทีเพื่อมาอัดคลิปเนี่ยแล้วก็รวบรวมพระมาเนี่ยให้เพื่อนๆได้ศึกษาให้เพื่อนๆได้รู้ได้จดจำภาพจดจำราคากันไว้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้กันทุกเกียรติที่มอบให้ทุกความชื่นชอบทุกความคาดหวังผมจะทำให้ดีที่สุดดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอีกขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันต่อใน EP ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิชซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ